ยอะ ทำไมมันเป็น มันเริ่มแบบเละแล้วนะคะ อืม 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 อร่อยไหม สนใจพูดไหนเป็นพิเศษไหมคะ อืม อืม สุดยอด กินพูเดียวก็อิ่มแล้วอะ ดูดิ เขาก็ห่อดีห่อให้ดีอยู่นะ
เหมือน
อืม โอ้ยอะ โอ้ยอะ คน อืม ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าทุเรียนเนาะ ทุเรียนก็จะเยอะนิดหนึ่ง มีทุเรียน มีเงาะ มีมังคุดใช่ปะแก
อืม
ใช่ไหม
ลองกองก็มี
อืม ผลไม้ที่แกชอบแกชอบผลไม้อะไรที่สุด ฮะ
ลองกอง
ทำไมชอบบางกอก
มันอร่อยเป็นแบบเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยอืม
อิ่มมั้ยเหรอ อิ่มมั้ยเหรอ
แมน
ทำไมอิ่มจัง
ที่ฉันอิ่มฉันก็คือฉันจะรอฉันจะกินข้าวด้วยไงฉันก็เลยเอออิ่ม
หืม กินข้าวแหละ
นี่ไงอยู่ในตู้นี่
ข้าวแหละ
ค่ะ
โอ้ยอ่ะ อืม อืม อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่า สุกพร้อมทานพอดีนะคะทุกคน มันก็จะแบบ เนื้อก็จะยุ่ยๆประมาณเนี้ย ปกติเวลากินทุเรียนก็จะกินประมาณนี้ค่ะ อืม เอาตรง พูดเดียวก็อิ่มอ่ะนะ ว่าปะ
ใช่ค่ะ
อืม
อิ่ม
มาดีรับไหม ไม่หนาว กินผู้ไหนอีกอยากให้กินผู้ไหน
อัน ฝั่งซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ผู้ไหนดีทุกคนหนึ่งสองสามสี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ฝั่งก็มี อืม ผู้ไหนดีมาดีมากินเป็นเพื่อนหน่อย
ฝั่งซ้าย
แต่ว่านี้น่ากินอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาที่มันแบบ อุ๊ยอันนี้ดีกว่าอันนี้พูเล็กๆ มีใครอยากกินเป็นเพื่อนพี่แนนไหมคะ อ๋อ อย่างนี้แหละคนจัดฟันกินแล้วก็ชอบติดฟันเบื่อจัง ตอนนี้มดก็เริ่มมาแล้วนะคะ มดเริ่มมานะคะตอนนี้ อุ๊ย มดแหม มดแหม
มันได้กินบักทุเรียนมันก็มาตอมตัว
มดแหม อุ๊ย เรางอนมดมากเลยอ่ะ มันก็จะบอกว่า เธอเธอ ทุเรียนอยู่ตรงนี้ มากินใช่ไหมแก
กินด้วยหน่อย
อืม อืม โอ้ย ตายตาย กินแบบได้ทุเรศมากเลยจริงๆ เขาไม่เลือกกินแบบอร่อย เออ มาดิแกมเกม ถ้าขนาดที่ชอบเปลืองมาก ถ้าเรามากินให้มันหมดนะคะทุกคน พี่แนนเอง เป็นคนไม่ชอบกินทุเรียนแช่เย็นนะคะ ถ้าเกิดเราเอาไปแช่ รสชาติของเนื้อทุเรียนอ่ะเขาจะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเรากินไม่หมดใช่ไหม แล้วเราไม่แช่อะมดมันจะมาขึ้น จริงๆ เราต้องกินให้หมด เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดึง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  เราต้องกัดยังไงวะ นี่ อืม คลิปนี้เพื่อทุกคนเลยอะ จริงๆ มันจะเป็นร้อนในปะเนี่ย อ๋อ อืม กินให้ใหญ่หาอยากพูดเรียนไปเลย อืม อืม พูดไหน
ผู้ใหญ่
อืม
ล้อเล่นอันนั้นแหละเออ
ป่ามา
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าเกิดป่ามันจะน่ากินอ่ะ อืม ทำไงเขาจะกินหมดทุกคนคะมาช่วยกินหน่อย มาช่วยกินหน่อยทุกคน โอ้ย มาช่วยพี่นางกินหน่อยค่ะ ของกินเมืองไทยมันก็จะเยอะๆอย่างนี้แหละ ใช่ไหม
อืม
อืม เห็นเขาบอกว่าคนคนจีนมีมีทุเรียนหน้าพิซซ่าด้วย ใช่ปะเป็นยังไงวะ อยากลองกินนะ ทุเรียนหน้าพิซซ่า
พิซซ่าหน้าทุเรียนก็ว่าเนี่ย
ทุเรียนหน้าพิซซ่า <laughs> พิซซ่าหน้าทุเรียนนะคะทุกคน รับไหมคะ มีใครอยากจะรับไหมคะ แต่เราต้องกินอ่ะ อันเล็กๆก่อนนะคะ โอ้ย มันหอมทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงอะเดี๋ยวลองแตะเนื้อให้ดูนะ นี่ เห็นไหม เนื้อแบบ พร้อมรับ พร้อมรับทาน พร้อมรับทาน เนื้อพร้อมรับทาน เนื้อพร้อมรับทานนะคะ อุ้ยอันนี้มันเป็นสองภูนี่หว่า ฉันก็ปาดไปเลย ภูหนึ่ง เป็นยังไงบ้าง รสชาติ
อร่อย หวาน นิ่มๆ นุ่มปาก อืมแซ่บเวอร์
ระหว่าง โล โลละหกร้อย กับโลที่เอาไปชั่งกิโลอะ ถ้าเกิดได้เลือกซื้อจะซื้อแบบไหน
แบบเป็นโลนี่ไง
เป็นโลแบบนี้นะคะทุกคนมันก็จะแบบได้เนื้อใช่ไหม อันนี้เขาขายเป็นเนื้อล้วนนะคะ เป็นเนื้อล้วน เนี่ยอย่างเงี้ย อืม โลละหกร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นชั่งกิโลอ่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ระยองอ่ะ ก็โลละร้อยห้าสิบถึงร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบประมาณนั้น อืม แต่ว่าวันนั้นนะไปซื้อ อืม นั่นแหละ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยกิน ที่ว่าเขาอันนี้ ที่เขาแบบว่าชั่งโลเท่าไหร่ รูปไม่ตรงปก รูปไม่ตรงปกนะคะ เชื่อให้พี่ค่ะ อืม อืม เอาวะ อิ่ม เอาจริงๆเอาตรงๆนะ กินผู้เดียวก็อิ่มแหละ จริงๆ ตะกะไง ตะกะไงซื้อมาเยอะเกินไง
พอแล้วแหละ
อิ่มเหรอ
อืม
ตอนนี้พี่มินอิ่มแล้วนะคะทุกคน
สองภูก็อิ่มแล้วครับเธอ
เนาะใช่ไหม
ใช่ กินแทนข้าวได้เลยค่ะ
ไม่ไม่อิ่มหรอกกินแทนข้าวอ่ะเอาเงิน แต่ว่าเม็ดเขาแบบแก่ดีเนาะเขาอันนี้เขาอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดแก่ใช่ปะ ใช่ปะแก
อืม
เม็ดเขาแก่ดีอ่ะ
ใช่แบบมันตอนตอนมันเหี่ยวเหี่ยวไงทำให้เป็นเมล็ดแบบเล็กๆเนื้อใหญ่ๆ
อืม
เยอะ
ตอนนี้นะคะ ระหว่างที่นั่งกินทุเรียนอยู่ มดวิ่งเต็มเลยค่ะตอนนี้ ไม่นำซ้ำเมื่อกี้เห็นปะเห็นที่เป่าปะ มดขึ้นมายังข้างบนอ่ะอืมแสดงว่ามดรู้ราคาแพง อืม มันรู้ราคาแพงอ่ะ อืม โอ้ยอิ่มทุกคนจ๋า อ๋อ เอาให้มันหมด เอาให้มันร้อนในไปเลยข้างหนึ่ง จริงๆอืม อืม อร่อยมาก กินไหม
ๆอืม
อืม ไม่กินเหรอ
อิ่มแล้วค่ะ
คลิปรีวิวทุเรียนนะคะทุกคน ใครอยากกินก็ ไปหาซื้อได้นะคะช่วงนี้หน้าทุเรียนนะคะ ก่อนที่จะหมดหน้าไป อืม แต่ถ้าเกิด อยากฟิน จริงๆหมอนทองระยองแท้ ต้องมากินที่ระยองใช่ปะ ต้องมากินที่ระยองนะคะทุกคนอืม สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แนนก็จะไปแล้วนะคะ ไปมาทักทายเพื่อนๆเฉยๆนะคะ อืม ใครชอบคลิปนี้ คลิปกินหรือคลิปเที่ยว เออ ฝากไว้ก่อนช่วงนี้อ่ะ อ่า เฮฮาพาเที่ยวก็ยังยังไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันติดโควิดอยู่เนาะ อืม ถ้าเกิดสมมติว่า อ่า โควิดเสร็จ อ่า อาจจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ใครอยากให้พาไปไหนไปเที่ยวไหนไปทำคลิปอะไร อยากให้พาไปกิน อ่า ร้านไหนรีวิวร้านไหนก็ inbox มาบอกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่แนนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย